ดับสัญญาดับทุกข์นะครับ ดับกรรมกรรมใครกรรมมันนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเอาไปจำกรรมใครมาก็ไปจำทุกข์มานั่นเอง ท่านเราก็เลยดับสัญญาความจำดับทุกข์ทุกข์ที่เกิดจากกรรมคำพูด ความคิดการกระทำ นะครับกิเลสความ ราคะโทสะโมหะความพอใจไม่พอใจความโกรธความเกลียดความยินดียินร้าย นะครับซึ่งก็เกิดจากกรรมกิเลสและวิบาก คือความสุขความทุกข์ความชอบใจไม่ชอบใจความผิดใจพอใจไม่พอใจนั่นเอง ฉันเราก็เลยต้อง ตัดกรรมนะครับตัดกรรม โดยการ ดับสัญญา ดับสัญญา เมื่อดับสัญญาก็ดับทุกข์ที่เกิดจากกรรม นะครับเกิดจากกรรมของเรากรรมของผู้อื่น กิเลสเรากิเลสเขา วิบากเราวิบากเขาหรือว่าสังขาร นะครับที่เป็น กุศลอกุศลที่เป็นบุญเป็นบาปเป็นดีเป็นชั่วก็ต้องดับหมด เพราะว่าไม่ว่ากุศลหรืออกุศลก็เป็นกรรมหมดกรรมก็ให้ทุกข์หมดนะทุกข์เพราะว่า ความกรรมเจอกรรมเรากรรมดีเขากรรมไม่ดีเขากรรมไม่ดีเขากรรมดีหรือว่าต่างคนต่างกรรมไม่ดีหรือว่ากรรมดีกับกรรมดีมันก็ ทุกข์หมด ฉันก็เลยดับสัญญาเสียดับสัญญาดับกรรมนะครับถ้าเราไม่ดับกรรม ก็ทำกรรม สร้างกรรมทำกรรมใช้กรรม นะครับรับวิบากกรรมทั้งเราทั้งเขาฉันก็เลยตัดกรรมเสียโดยการ ดับสัญญาดับกรรม นะครับ เมื่อดับสัญญาดับกรรมก็ ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องทำอะไรมันก็จะแล้วแล้วไปเป็นอโหสิกรรมนะครับดับสัญญาดับกรรม ดับทุกข์นะครับเพราะว่า มันจะได้อโหสิมันก็ได้แล้วแล้วไปไม่ต้อง แก้กรรมนะไม่ต้องมา ทำกรรมซ้ำซ้อนซ้ำซากนะครับไม่ต้องจำแล้วจำอีกไม่ต้องคิดแล้วคิดอีกไม่ต้องพูดแล้วพูดอีกไม่ต้องทำแล้วทำอีกก็ทีเดียวตัดไปเลย ตัดกรรมนะครับดับสัญญาตัดกรรม ดับทุกข์นะครับเพราะถ้าเราไม่ดับสัญญาไม่ตัดกรรม มันก็ไม่ดับทุกข์นะครับมันก็ตอกย้ำซ้ำเติมคิดแล้วคิดอีกพูดแล้วพูดอีกทำแล้วทำอีก ด้วยกิเลสบ้างด้วยกรรมบ้างด้วยวิบากบ้าง ซึ่งเกิดจากความตั้งใจดีหรือตั้งใจไม่ดีเจตนาดีหรือเจตนาไม่ดีก็ตามเนี่ยหวังดีหรือหวังไม่ดีก็ตามเนี่ย มันก็เป็นกรรมหมดเป็นกิเลสหมดเป็นวิบากหมด เป็นทุกข์หมด นะครับก็เลยต้องดับสัญญาเมื่อดับสัญญาแล้วก็ดับเจตนาดับผัสสะดับมนสิการที่จะทำกรรมดีกรรมชั่ว นะครับหรือว่ากรรมที่เป็นกุศลอกุศล คือหวังดีเจตนาดีตั้งใจดีหรือนั้นหรือไม่ก็ตามนั่นแหละ นะครับเมื่อดับสัญญา ก็ดับกรรมก็ดับทุกข์ที่เราทุกข์ ดิ้นรนเดือดร้อนแสวงหาเรื่องกามเรื่องเกียรติเรื่องกิน ทำความอาสว่างสงบสะดวกสบายเหมาะสมถูกต้องดีงาม ในเรื่องสัตว์เรื่องบุคคลเรื่องชุมชนสถานที่เวลา นะครับ ดับสัญญา ดับกรรม ดับทุกข์ ถ้าไม่ดับสัญญาไม่ดับกรรมไม่ดับทุกข์ก็ต้อง ทุกข์เกิดทุกข์ นะครับ เกิดกรรม เกิดสัญญา กรรมอีก เกิดสัญญาทุกข์อีกฉันก็เลยดับ นะครับ ดับทุกข์ ดับกรรมดับสัญญา ดับสัญญาดับกรรมดับทุกข์ ครับเพราะว่าในโลกนี้ มันมีแต่ความทุกข์เต็มไปหมดเลย ไม่เฉพาะในมนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกก็เป็นที่ตั้งแห่งความทุกข์ เป็นที่ตั้งแห่งกรรมนะครับเกิดทุกข์เกิด สัญญา รูปสัญญานาม นะครับสัญญากามสัญญา วิตกสัญญาธาตุ นะครับสัญญาพยาบาทวิงสา มีหมดสัญญาที่เป็นเนกขัมมะเมตตากรุณามุทิตาก็มี แต่เราเจอแบบไหนก็เกิดดับหมดเป็นทุกข์หมดทุกข์ร้อนทุกข์เย็น นะครับทุกข์สบายทุกข์ไม่สบายทุกข์พอทนทุกข์ทนไม่ไหวก็แล้วแต่ ก็ ดับต้องดับหมดดับสัญญาดับกรรมดับทุกข์ ถ้ายังเกิดแต่สัญญา ยังเอาสัญญาเป็นที่ตั้ง ยังเอากรรมเป็นที่ตั้งเอาทุกข์เป็นที่ตั้งก็มันก็วนอยู่ ฉะนั้นเลยดับ ดับสัญญา ดับกรรมดับทุกข์นะครับถ้าไม่ดับกรรมก็ทุกข์ไม่ดับ ก็ใช้กรรมก็เป็นทุกข์ เมื่อรับผลกรรมก็เป็นทุกข์สร้างกรรมก็เป็นทุกข์นะครับฉะนั้นต้องดับกรรม ดับกรรม ดับสัญญา นะครับดับทุกข์ นั้นก็เราต้องดับสัญญาสัญญามากกรรมมากทุกข์มาก นะครับสัญญาในพฤติกรรม ในกิเลสความพอใจพอใจความยินดียินร้ายความชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจนั่นแหละ นะครับ หรือว่าวิบาก นะครับความสุขความทุกข์ความยินดียินร้าย ซึ่ง เราอยู่กับ กรรมของสัตว์นะครับ กรรมอยู่กับกรรมของสัตว์อดีตอนาคตปัจจุบัน กรรมมีทุกเพศทุกวัยนะครับไม่ว่าเป็นใครเป็นพระเป็นเณรเป็นเถรเป็นชีเป็นญาติโยมฆราวาส บาสกบาสิกาหญิงผู้ชายเด็กเล็กหนุ่มสาวเฒ่าแก่มีกรรมหมด ทีนี้เราก็ต้องสำรวมระวังเรื่องกรรมของตัวเองและผู้อื่น นะครับโดยการดับสัญญากรรมของตัวเองและผู้อื่น เมื่อดับสัญญาก็เป็นการดับกรรมเป็นการดับทุกข์ไม่อย่างนั้นมันจะทุกข์นะครับเมื่อมีสัญญามีกรรมมีทุกข์คิดขึ้นมาทุกข์ก็ไปตามสัญญาเมื่อไปตามสัญญาก็ไปทุกข์ไปเจอทุกข์กันแหละทุกข์เก่าทุกข์ใหม่ทุกข์อดีตอนาคต นะครับทุกข์กับศิษย์กับอาจารย์กับเพื่อน สาธรรมิกกับเจ้านายลูกน้อง กับคู่รักคู่ชีวิตกับผัวเมีย นะครับเฒ่าแก่ลูกน้องศิษย์อาจารย์เพื่อนพี่น้องญาติ สรรพสัตว์คนรู้จักคนแปลกหน้ามิตรสหายโจรผู้ร้าย ทุกหมดฉันก็ดับสัญญาดับกรรมดับทุกข์เสีย ไม่อย่างนั้นสัญญาในอดีตปัจจุบันอนาคต มันก็จะทำให้เราเกิดกรรมตลอด เกิดกรรมแล้วก็เกิดทุกข์ นะครับเขาก็กรรมเขาก็สัญญา เขาก็กรรมเขาก็ทุกข์ก็มาเจอกันหลายสัญญาหลายกรรมหลายทุกข์ พอสุดท้ายก็เบียดเบียนกันพยาบาทกันว่าร้ายกล่าวร้ายคิดร้าย นะครับยินดียินร้ายชอบไม่ชอบถูกใจไม่ถูกใจ ฉันก็เลยให้ดับสัญญา ดับสัญญาดับเวทนา นะครับนิโรธสมาบัติเสีย เพราะโลกเนี้ยมัน มีแต่กรรมเมื่อเราดับสัญญาก็เป็นการ นิโรธกรรม นะครับเป็นการดับกรรม เป็นการดับทุกข์นะครับนิโรธคือดับทุกข์ทั้งนิโรธดับทุกข์นิโรธกรรม นะครับก็ว่าดับสัญญานี่แหละ ดับสัญญาเสียมันจะได้ ไม่ต้องต่อสัญญาถ้าต่อสัญญาแล้วมันก็เกิดกรรมเกิดทุกข์อยู่ล่ำไป ทั้งเรื่องราวเก่าเรื่องราวใหม่ ฉะนั้นก็เลย ดับสัญญากรรม ดับสัญญาทุกข์นะครับดับสัญญา เมื่อดับสัญญาแล้วมันก็ดับสัญญากามดับสัญญารูปอรูป นะครับเมื่อดับสัญญาแล้วมันก็ แค่รู้ นะแค่รู้ไม่หลง ไม่เพลิน นะครับ ไม่อยาก ไม่ อะไรกับอะไร นะครับแค่รู้ มาดับสัญญาแล้วมันก็เหลือแต่รู้ กับรู้ อยู่กับรู้นะครับเมื่อดับสัญญาแล้วอยู่กับรู้ รู้ที่ไม่ต้องมีสัญญารู้ที่ไม่ต้อง มีทุกข์รู้ที่ไม่ต้องมีกรรม ถ้าเราไม่อยู่กับรู้เราก็จะไปอยู่กับกรรมอยู่กับทุกข์ที่เป็นสัญญา นะครับสัญญาต้องดับเมื่อดับสัญญารูปสัญญานาม นะครับ ก็ว่างนะครับว่าง อยู่กับความว่าง นะครับอยู่กับความว่างว่างจากความยากว่างจากกรรม ว่างจากทุกข์ นะครับเพราะว่า ถ้าเราไม่อยู่กับความว่างไปวุ่นวายกับคนกับสัตว์กับเรื่องราวต่างๆ ที่เป็นกุศลอกุศลที่เราตั้งใจเจตนาหวังมุ่งมั่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันมีผลกลับมาเป็นทุกข์เป็นกรรม เป็นสัญญา ฉะนั้นเราก็เลยดับสัญญารองรับไว้เมื่อดับสัญญาก็ไม่จำกรรม ไม่จำทำอะไรก็ไม่ทำคิดอะไรก็ไม่จำพูดอะไรก็ไม่จำไม่ว่าเราคิด เขาคิดเราพูดเขาพูดเราทำเขาทำเนี่ยไม่จำ เมื่อไม่จำก็ไม่เป็นทุกข์ไม่เป็นกรรมไม่สนองกรรมไม่สนองทุกข์ ไม่ตอบสนองไม่ตอบโต้ด้วยความทุกข์ด้วยกรรม ก็เป็น อโหสิกรรมไป ก็เป็นการสิ้นทุกข์ไป ไม่เหลือเชื้อของความทุกข์ไม่เหลือเชื้อของกรรมที่จะไป ต่อยอดกรรมต่อยอดทุกข์นะครับเพราะดับสัญญา ดับสัญญา ดับกรรม ดับทุกข์ นะครับ ถ้าเราเกิดแต่สัญญา เกิดแต่กรรม เกิดแต่ทุกข์ มันก็ยุ่งกันไปหมดโลกนี้ที่เป็นทุกวันนี้ เพราะสัญญา นะครับ สัญญามันเกิด สัญญาเกิดก็ปัญหาเกิดทันทีเลย นะครับ เกิดเรื่อง เกิดเหตุด่วนเหตุร้าย ต่อเรากับเขา คนกับคน คนกับสัตว์ คนกับวัตถุ นะครับ ก็เรียกมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ สัญญานะ สัญญาเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ นะ ต้องดับเหตุให้เกิดทุกข์คือสัญญา เมื่อดับสัญญา ก็ดับกรรม ก็ดับทุกข์นะครับ ดับสัญญา ดับสัญญา ดีๆ ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะครับ ดับสัญญา ดับกรรม ดับทุกข์ ดีๆ นะครับ